ทางกกตนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งครับคุณผู้ชมครับกกตเนี่ยก่อกำเนิดขึ้นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 นะครับกกตมีฐานะเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญกกตมีหน้าที่ในการควบคุมและบริหารการจัดการเลือกตั้งรวมไปถึงมีอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งและได้จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญไทยเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 ติดตามได้จากรายงานนะครับและเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 25 ปี กกต.ผ่านร้อน หนาว ฟันฝ่าวิกฤตการณ์ทางการเมืองมานับครั้งไม่ถ้วน การเปลี่ยนแปลงของกฎหมาย กกต.ยังคงยืนหยัดแก้ไขปัญหาจนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยความวิริยะอุตสาหะและปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในหลักสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายจัดการเลือกตั้งทั้งระดับประเทศและระดับท้องถิ่นการออกเสียงประชามติการควบคุมดูแลพรรคการเมืองรวมถึงการให้ความรู้ด้านพลเมืองศึกษาสำเร็จลุล่วงด้วยดีมาโดยตลอด จวบจนปัจจุบันกกต.ได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเลือกตั้งเพื่อเพิ่มศักยภาพให้ก้าวล้ำรองรับยุคดิจิทัลทั้งในเรื่องการบริหารจัดการการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการแจ้งเบาะแสทุจริตเลือกตั้งการสร้างพลเมืองคุณภาพการจัดทำฐานข้อมูลพรรคการเมืองและการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็วรวมถึงเป็นการเพิ่มช่องทางให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งมากยิ่งขึ้นซึ่งการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเหล่านี้ทำให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์มากถึงร้อยละ 75.71 ซึ่งถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ทั้งนี้กกต.ตระหนักอยู่เสมอว่าภารกิจจัดการเลือกตั้งมิอาจสำเร็จลงได้โดยกกต.เพียงลำพังฝ่ายเดียวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งจากภาครัฐภาคประชาชนและภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ให้ลุล่วงซึ่งจากทุกฟันเฟืองดังกล่าวเป็นการนำพาประเทศไทยก้าวไปบนเส้นทางการจัดการเลือกตั้งสู่ประชาธิปไตยที่ยั่งยืนต่อไป